เข้มหัสวีร์ รีดน้ำหนัก 10 กิโล ตามคำสั่งหนิง ภาพล่าสุดบอกเลยว่าหล่อมาก เป็นอีกหนึ่งพระเอกแถวหน้าของช่อง 7 เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับเข้มหัสวีร์ แถมยังขึ้นแท่นเป็นพระเอกลูกรักของช่องอีกด้วย อย่างละครเรื่องที่โด่งดังเป็นพลุแตกคงจะหนีไม่พ้นละครเรื่องโซ่เวรี ซึ่งเล่นคู่กับนางเอกคู่จิ้นมุกมุกดาทำให้ทั้งคู่นั้นเป็นที่รู้จักไม่เพียงเฉพาะแค่เมืองไทย แต่โด่งดังทั่วทั้งเอเชียเลยก็ว่าได้ค่ะ และเพราะเคย enjoy eating เลยทำให้พระเอกหนุ่มเข้มหัสวีร์น้ำหนักขึ้น ถึงตัวจริงจะยังคงหล่อ แต่เมื่ออยู่ในกล้องหุ่นยังไม่เป๊ะ เลยถูกผู้จัดคนสวยหนิงปณิตา ออกใบสั่งด่วนว่าให้ลดน้ำหนัก งานนี้เข้มก็ว่านอนสอนง่ายจัดให้ตามคำขอ ซึ่งผ่านไปไม่นานเจ้าตัวก็ลดน้ำหนักได้ถึง 10 กิโลกรัม แถมทวีความหล่อแซ่บแบบคูณ 10 เช่นกัน และวันนี้เราได้นำภาพของหนุ่มเข้มมาให้ได้ชมกันด้วยค่ะ จะแซ่บขนาดไหนไปชมกันเลย